สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ดิฉันนางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การประชุมคัดเลือกคณะกรรมการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 13:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางสุภีศรีทองทาบ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นประธานการประชุมเพื่อคัดเลือกประธานคณะกรรมการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งการคัดเลือกประธานจะเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการเสนอชื่อ มีจำนวนทั้งหมด 4 ท่านคือ 1. นายสมควรสกุลเทวันพิทักษ์ 2. นายวิรัตสุวรรณรัตน์ 3. นายสิทธิชัยเกษรสิทธิ์ 4. นายไพรัตน์จันชัยแก้ว ซึ่งคณะกรรมการดังกล่าว จัดตั้งขึ้นตามเกณฑ์มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์เด็กเล็ก ประจำปี 2566 วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาศูนย์เด็กเล็ก ประจำปี 2566 โดยมีพระปลัดสุรศักดิ์ ปุณณวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม จังหวัดนครปฐมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางสุภีศรีทองทาบ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่ ครูพี่เลี้ยง ผู้ปกครอง และเด็กปฐมวัย ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป จากวัดสิรินธรเทพรัตนาราม จังหวัดนครปฐม ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสมุทรปราการ วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 6:30 น.นายธีรพัฒน์ ปัตตนัย และนางสาววีรวรรณ นิสากรเสน ตัวแทนศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกิจกรรม Safety Rally Run วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี 2566 เดินวิ่งรวมระยะทาง 3 กิโลเมตร ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 10 และภาคีเครือข่ายในด้านความปลอดภัยในการทำงาน นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรม ไปสนับสนุนการปรับปรุงด้านความปลอดภัยแก่สถานศึกษาในจังหวัดสมุทรปราการ มีนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกิจกรรม ณ สวนบางโปรงโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางโปรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมวันลอยกระทงประจำปี 2566 วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้ นักพัฒนาการเด็กเล็ก เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปี 2566 เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้ร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทง ขอขมาต่อพระแม่คงคา รู้ถึงประโยชน์และคุณค่าของน้ำ ตลอดจนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ ในโอกาสนี้ ประธานได้ร่วมลอยกระทงกับครูพี่เลี้ยงและเด็กปฐมวัย ก่อนถ่ายภาพร่วมกัน ณ ลานกิจกรรมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 023602837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน